สวัสดีครับพวกผมนนทิริศครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีผ่าน quest ชุดแฟชั่น ซึ่งบาง quest ตอนนี้เหลืออีกแค่ 3 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากรองเท้าสีเขียวนะครับ คือเล่นโหมดธรรมดานะครับ 6 ครั้งนะ และชิ้นต่อไปนะครับอยู่ในหน้าเดียวกันครับ เหมือนชุดทำฟาร์มนะครับ quest นี้นะครับก็คือเล่น rank ทั้งหมด 12 ครั้งนะครับ ต่อไปเป็น quest Quick Battle นะครับ ให้เล่นที่เมืองชิเวอร์ซิตี้นะครับฆ่าอิเล็กโทรดนะครับทั้งหมด 6 ครั้ง หน้าตาอิเล็กโทรดจะเป็นประมาณนี้นะครับ ของรางวัลก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปในหน้าเดียวกันนะครับ ให้เราเก็บ Sitrus Berry นะครับ เป็นผลไม้สีเหลืองนะครับ ไว้สำหรับเพิ่มเลือดนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นถุงเท้าหน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับยังอยู่ในโหมด Quick Battle นะครับ อยู่ที่เมืองโอโรมาพาร์คนะครับ ให้ฆ่าแอร์บาร์10 ตัวนะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ของรางวัลก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ และ quest ถัดไปนะครับ เป็นรองเท้าสีขาวนะครับ ก็คือให้เราเข้าไป shoot โกลนะครับ ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ อันนี้ไม่ยากอยู่แล้ว ของรางวัลก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ยังอยู่กันในโหมด Quick Battle นะครับ แล้วก็เป็น map สุดท้ายนะครับ เป็นเมอร์สเตเดียมนะครับ map นี้จะเล่น 4 ต่อ 4 คนนะครับ quest นี้นะครับก็คือฆ่าศัตรูนะครับทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ quest Quick Battle นะครับแนะนำให้รีบทำนะครับ เพราะตอนนี้เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ แล้วแต่ละ map เนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับ จะต้องรอเวลานะถึงจะเข้าได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า map เปิดแล้วนะครับ ก็รีบเข้าไปทำให้เรียบร้อยครับ และ quest สุดท้ายนะครับ เป็นที่คาดผมของปิกาชูนะครับ ให้ฆ่าแซปโดนนะครับหรือทันเดอร์นะครับ12 ครั้งนะครับ ของรางวัลก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ และสุดท้ายนะครับ quest ที่ต้องเล่นตามสายต่างๆนะครับ เช่นสาย Defender สาย Attacker All Rounder นะครับ รวมถึงที่บังคับให้เล่นตัวละครนี้ 10 ครั้งนะครับ อย่างพวกยาโดรันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะนับทุกโหมดนะครับที่เราเล่นนะครับ รวมถึงโหมด Quick Battle ก็นับด้วยนะครับสำหรับใครจะรีบเล่นนะครับ รีบไปปั๊มก็ไปโหมด Quick Battle ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ